มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โอปอล์โผล่ชี้แจงทันควัน ภาพนี้ทำคนเข้าใจผิด หวั่นบานปลายเป็นประเด็นดราม่านะคะ นักแสดงพิธีกรคนดัง โอปอล์ปนิสลารีบออกมาชี้แจงทันที หลังคนเข้าใจผิดคิดว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าในคลินิกของสามีหมอโอ๊คสมิธ โดยเรื่องราวเกิดขึ้นจากคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ถ้าให้ดีแม่ไม่ควรสูบบุหรี่ไฟฟ้าในคลินิกของพ่อ และเอาออกสื่อโซเชียลค่ะ วันนั้นบังเอิญดูคลิปแล้วเห็นพอดี ก่อนที่คุณแม่ลูกสองจะขอชี้แจงว่าที่ถืออยู่นั้นคือตัวยาลดความเจ็บปวดที่เอาไว้ใช้ทางการแพทย์ในคลินิกเวชกรรม ตามมาตรฐานรักษาคลินิกเป็นเขตปลอดบุหรี่ และตัวเธอเองก็ไม่ได้สูบบุหรี่ด้วยค่ะ จากโพสต์นี้มีคอมเมนต์ที่กล่าวหาว่าแม่โอบสูบบุหรี่ไฟฟ้าในคลินิก ซึ่งแม่โอบถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่น่ากลัวมาก แม่โอบขออนุญาตแปะคลิปต้องสงสัยไว้ในคอมเมนต์นี้ของแม่โอบ และขออนุญาตชี้แจงว่าที่เห็นแม่โอบถือในคลิป เรียกว่าเป็นตัวยาลดความเจ็บปวดที่เอาไว้ใช้ทางการแพทย์ ในคลินิกเวชกรรม ตามมาตรฐานการรักษาคลินิกเป็นเขตปลอดบุหรี่ แม่ไม่สูบบุหรี่ทั้งบุหรี่ธรรมดาแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าค่ะ รบกวนพิจารณาข้อเท็จจริงก่อนคอมเมนต์ให้เกิดความเสียหายนะคะ ขอบคุณค่ะ โอปอล์โผล่ชี้ทันควัน ภาพนี้ทำคนเข้าใจผิด สรุปแล้วไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ